Click on Zombie Apocalypse.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหน สกอร์เป็นยังไงบ้าง และคู่ไหนที่น่าติดตามและน่ารับชมกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา โอเค เราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มก่อนเลยครับ เซเรโซโอซาก้าเสมอการท่าเรือไป1-1 กวางโจว FC พ่ายกับทางด้านคิชี่ไป0-1 ผลฟุตบอลอุ่นเครื่อง อันบอกเสมอกับเอสเบิร์กไป0-0 คิมกิพ่ายกับทางด้านฟาเขาไป0-1 FC ลูเซิร์นพ่ายกับทางด้านของคินลินนะครับไป2-4 ขับบูธเอาชนะทางด้านโลโคโมทีฟซาเกบไป2-1 สตองดาริอาร์ตเสมอกับทางด้านของยูออนไป0-0 เดนาโมมอสโกเอาชนะทางด้านเดนาโมเคสไป4-0 บรามอสพ่ายกับทางด้านของเซอร์เวต FC ไป0-11 ส่วนทางด้านของสปาร์ตาเปเกรมนะครับพ่ายกับทางด้านคอไทไป0-4 บาวิดครับเอาชนะทางด้านดันดียูไนเต็ดไป3-1 ผลฟุตบอลไวท์เคาส์ลีกาของฟินแลนด์ SJK เอาชนะทางด้านมาริฮามไป3-0 คูพีเอสเอาชนะด้านอูรูไป2-0 คอสกาเสมอกับอิสเวสไป1-1 อินเตอร์ตูกูเสมอกับทางด้านของราติไป1-1 เฮลซิงกิพ่ายกับทางด้าน SJK เฮลซิงกิ0-1 ฮาก้าเสมอกับฮอนก้าไป1-1 ผลบอล อีลิซิเลียนของนอร์เวย์ไวกิ้งเสมอกับทางด้านของสตาร์เบกไป3-3 ทอมโซเสมอกับคิเตซุนไป0-0 ซาเดยอสเอาชนะทางด้านโบโดกิมไป1-0 โรเซนบอกเสมอกับทางด้านของเฮาเกซุนไป0-0 โมนเอาชนะทางด้านของสตอมกอสเซตไป3-0 และบันครับเสมอกับลีสตอมไป1-1 โอเคนะครับผม นี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพจรายงานผลฟุตบอล ช่อง YouTube รายงานผลฟุตบอล เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
You now. I need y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 ou.